สวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ผมอยู่กับผมนาย Ahtee papang นะครับกับเกม Left 4 Dead 2 นั่นเองนะครับแหมเขาเป็นเกมที่ค่อนข้างเก่าแล้วนะครับ เกี่ยวกับยิงซอมบี้นั่นแหละ แล้วก็ผ่านเนื้อเรื่องต่างๆนะครับ วันนี้เราจะมาทำเป็นเนื้อเรื่องกันนะครับ โอเค เพราะว่าผมได้ใส่ซับไทยไปแล้วเรียบร้อย มาเริ่ม play single player นะครับ เล่นคนเดียว เอาเป็นเนื้อเรื่องเน้นๆเลยครับปึ๊บ Dead Center นะครับ ก็คือเป็นเขาเรียกว่าแคมเปญแรกเหรอ มีโคตรหลายแคมเปญนะครับ แต่ละแคมเปญก็จะมีหลาย chapter นะครับ <laughs> อันนี้ก็จะเล่นแบบไล่เรียงไปเลยนะครับ Dead Center ก่อนเลยปึ๊บ chapter 1ก็นั่นแหละครับ ปานกลางไม่ยากเกินไป ส่วนตัวละครของเกมนี้จะมีอยู่ 4 ตัวนะครับ มีนิก แล้วก็มีพี่มืดเป็นผู้หญิง แล้วก็พี่มืดเป็นผู้ชายตัวโตนะครับ แล้วก็ อะไรเนี่ยเอลิสเหรอ เราจะเล่นเป็นนิกนะครับ โอเคหล่อเหลาไปกันเลย Dead Center นะครับแหม เอาละ โหได้ยินเสียงเฮลิคอปเตอร์นะครับตอนนี้ กลับมาก่อนพวกเรายังอยู่ที่นี่ เฮ้ยกลับมาก่อน เฮ้ยกลับมาก่อนสิโอ้ยเขาคงไม่กลับมาอีกแล้ว
Oh, he ain't coming back.
โอ้ย
That chopper looks like it's heading to the evac center at the mall.
ดูเหมือน เฮลิคอปเตอร์ ลำนั้นจะตรงไปยังศูนย์อพยพที่อยู่ตรงห้าง
Agree.
นั้นนะ
Let's follow them to the mall.
เห็นด้วย พวกเราจะไปที่ห้าง แห่งนั้น
Better grab a weapon.
ทางที่ดี เราควรจะมีอาวุธติดมือเอาไว้ป้องกันตัวเองด้วย
Might need to defend ourselves.
โอเคครับดูเหมือนว่าเฮลิคอปเตอร์ที่ บินจากเราไปเมื่อกี้มันจะไปที่ศูนย์อพยพนะครับ มันไม่ยอมมองเห็นเราเลย เอาละเราขอเตรียมอาวุธให้เรียบร้อยก่อน
A freaking axe.
ปืนคู่นี่แหละ แล้วเราก็พร้อมลุยกันเลยนะ มา ตอนนี้เราอยู่ที่โรงแรมนะครับ เราต้องหาทางไปที่ห้างให้ได้ ปึ๊บ โอ้โห ซอมบี้เพียบ เลย
These don't look like people.
พวกนี้ดูเหมือนไม่เหมือนเป็นคนเลย ก็ใช่สิ มันเป็นซอมบี้ไง เอาละครับ เอาละครับ
Reloading.
เติมกระสุน ตียิงครับ
Fireproof?
ชุดพวกนี้มันกันไฟด้วยเหรอโอ้มัน
Reloading.
นี่ครับ ไอ้พวกนี้มันกันไฟนะครับ ใช้ระเบิดกับมันไม่ได้ ระเบิดไฟ หมดละ
Reloading!
ไปครับ ปิดประตูก่อน อย่าให้มันมาได้ ต้องไปตามทางเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ บูมเมอร์
Spider-Man!
ไอ้อ้วนตัวฉุโอ้โห
Damn it, elevator's out.
บ้าเอ้ย ลิฟต์เสีย ชุดนั้นมันอะไรวะเนี่ย
Reloading!
ไอ้พวกนี้มันชุดกันไฟนะครับ
All right, I'm not walking through that.
วิ่ง ผ่านไฟเอาละฉันจะอุ้ย
Got goo coming.
โอ้โหตัวพ่นเมือก อุ้ย โอ้โห ไฟร้อนเลยขนาดนี้ ไอ้นั่นมันปล่อยเมือกใส่เรานะครับ เมื่อกี้เกือบโดนแล้ว มันบอกว่าเราจะไม่ฝ่าไอ้ไฟนี้ไปแน่นอนนะครับ นี่ตัวนี้แม่งพ่นเมือกได้ โอ้โหกำลังอ้วกเลย เรียบร้อยครับ ดับ ขอเติมกระสุนแป๊บ
Reloading.
โอเคครับ เราต้อง ไปตามระเบียงนี้ใช่ไหม หาทางออกจากโรงแรมนี้ให้ได้ก่อน
Reloading.
ห้องนี้มันมีไฟนะไปไม่ได้ เข้าห้องนี้แล้วกัน
Reloading.
ปืนพกกระสุนไม่มีจำกัดนะครับ ใช้ไปเถอะ เปิดออกไป โอเค เรียบร้อยเอ้ย ตัวพ่นพิษอีกแล้ว ระวังระวังระวังไอตัวพ่นน่ารังเกียจ โอ้โหย เจ้าตีนผี <laughs> ดูมันด่าดิ
Reloading.
ขอเปลี่ยนแม็กแป๊บนึง โอเค ตายซะ สุดยอด ไปกันต่อนะครับ เราอ่านซับไปด้วย
That a bottle of puke?
นั่นขวดใส่อ้วกเหรอ <laughs> ไม่ใช่ มันเป็น ระเบิดสารเคมีนะครับ ทำให้ล่อซอมบี้ได้ โอ้โห
Adrenaline shot here.
ยาอะดรีนาลีนอยู่ทางนี้ ฉีดแล้วจะทำให้ เลือดสูบฉีดนะครับ วิ่งได้ไวแล้วก็
Reloading.
สบายเลยครับ ตอนนี้เรามาที่ชั้น7นะครับ โอ้โห ซอมบี้เพียบเลย เอ้ย มา
Reloading.
เฮ้ย แจ็คกี้
Little guy.
ไอ้จิ๋ว เรียบร้อย ตายแล้วครับ เราให้เพื่อนออกหน้าก่อน เฮ้ย โอ้โห Boomer ทุเรศที่สุดเลย ไอ้บ้าเอ้ย ตอนนี้ซอมบี้แห่มาแล้วครับ เราโดน Boomer ระเบิดใส่ ปิดประตูไว้ก่อนครับ มา เอ้ย มันพังประตูมาแล้ว โอ้โห เรียบร้อย ไอ้นี่แม่งป๊อตว่ะ ขึ้นไปแอบข้างบน ค่อยๆเก็บมันไปทีละตัวนะครับ
Reloading.
โอ้โห ห้องนี้รู้สึกจะมีไฟไหม้อยู่นะครับ ฉันจะเก็บของให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ โอ้โห เฮ้ย นี่มัน มองแมกนัมนี่หว่า ปืนนี้แรงนะครับ แต่ว่าบรรจุได้แค่ทีละ8นัด โอเค ไม่เป็นไร ไปตามทางแหละครับ เลื่อยไฟฟ้าด้วยแมว ใช้ปืนนี่แหละ
Reloading.
เฮ้ย ไอตัวถุย โอ้โห ปืนนี้แรง อุ้ย โดนตบ ปืนนี้แรงอยู่ ซอมบี้เกมนี้แม่งไม่ยอมกัดแล้วนะครับ <laughs> ทุบอย่างเดียว เฮ้ย มีระเบิดสารเคมีอีกแล้ว
I'll hold on to these pills.
โอ้ เก็บยาด้วย เดี๋ยวก่อน
Adrenaline shot.
กินยา โอเค เก็บเข็มไว้
Find me some
เฮ้ย สโมเกอร์ดึง เรียบร้อย
Reloading.
ช่วยเพื่อนได้นะครับ ตัวเมื่อกี้นี่ไส้ยาว มาก
Everybody get in the elevator.
ทุกคนเข้ามาในลิฟต์ ปิดลิฟต์แล้วครับ
Holy shit.
พระเจ้าช่วยนี่เป็นฝันร้ายสุดๆซอมบี้บุกเมืองเลยอะไรอีกมากมายเนี่ย
What a nightmare goddamn zombie apocalypse and shit.
พวกเราจะเอาไงต่อดีเนี่ย
Shit, shit, shit.
อันนี้มันพูดนะ ครับ
What are we gonna do?
ใจเย็นไว้หนู พวกเราต้องไม่เป็นอะไรกัน และชื่ออะไรกันบ้างล่ะ เอลิส ฉันชื่อเอลิส โรเชลแล้วคุณล่ะ
But don't worry about learning it, because I ain't sticking around long.
อ๋อ ตัวเรานะครับนิกแต่ไม่จำเป็นต้องจำก็ได้เพราะฉันไม่คิดจะอยู่นานหรอกอยู่ด้วยกันเอาไว้อย่างน้อยก็ขอให้อยู่รอดนานขึ้นล่ะโอเคไหมนิกตัวเรารู้สึกจะเป็นคนที่ค่อนข้างจะงี่เง่าที่สุดนะครับ อ้าว
I bet there's gonna be something waiting for us out there, so let's get ready.
ใช้ชั้น พนันได้เลยต้องมีตัวอะไรรอเราอยู่ข้างนอกแน่เพราะฉะนั้นเตรียมตัวให้พร้อมไฟไหม้นะครับตอนนี้ เปิดเลยครับ ปืนกล
This shit
โอ้ยโอ้โหสำลักควันเอ้ย เอ้ย Charger ตายแล้วตายแล้ว โอ้โหโอ้โหแห่มาแบบ อภิมหาซอมบี้บุกเมือง
Reloading.
ไปแล้ว เรียบร้อยเก็บปืนใหม่ โอเค มันสำลักควันกันใหญ่แล้วครับ ไฟไหม้อย่างนี้ต้องระวังควันนะครับ กระเป๋าพยาบาล
First aid.
เอ้ยเจอกระเป๋าพยาบาลแล้ว โอ้โหยังสำลักควันกันอยู่เลย ต่อไปเราต้องออกไปทางนี้นะครับ มา ตามเรามา ห้องครัวนะครับ อุ้ย Boomer ชิบหายระเบิดใส่ขออยู่ตรงมุมห้องนะครับ โอ้โหอยู่ตรงมุมห้องมันปลอดภัยนะครับ <laughs> ซอมบี้มันมาได้ทางเดียว เรียบร้อยครับไปต่อ
Over here.
มาทางนี้ มาเอ้ย ซอมบี้แม่งไม่ยอมเลิกลาขอปาระเบิดล่อก่อน นี่ครับได้ระเบิดสารเคมีนี่ครับจะทำให้ซอมบี้วิ่งเข้าไปอตรงจุดนั้นนะครับไอตัวอ้วกอีกแล้ว โอ้โห ตัวอ้วกนี่ทำให้เราตายได้ง่ายๆเลยครับ ตัวอ้วกอยู่ไหน มาออกมาพวก โอ้โห นี่ไงระเบิดควันระเบิดพิษที่เราปาไป ล่อซอมบี้ได้แบบดีแล้วครับ เฮ้ยระวังหน่อยเพื่อนไอ้นั่นมันพุ่งมากระแทกแล้วโอ้ย ยิงเร็วๆ Charger นะครับตัวนี้พุ่งชนใส่ เป็นซอมบี้พันธุ์พิเศษ มาออกมาทางนี้ ฉันเก็บกระปุกยาไปแล้วโอ้โหมันบอก ปรืด
Reloading.
เติมกระสุน เฮ้ยเจอห้องแล้ว ระวังระวัง
Reloading.
มาเร็วๆห้องปลอดภัยห้อง safe room ปิดประตูครับโอ้โห
Take that, you mealy-mouthed bastards.
เอาไปกินซะไอ้พวกปากเหม็น <laughs> เรียบร้อยครับตอนนี้ ผ่านด่านแรกเรียบร้อยนะครับ
Reloading.
โอเคขอเวลาเติมกระสุนแป๊บ ฉันไม่อยากจะเชื่อเลยฉันถูกทิ้งในซาวันนาบ้าเอ้ยซาวันนาเรียบ ยอดเยี่ยมไปแล้วเอ้ยไปเลย โอเคฉันเดาออก มา เราขอเปลี่ยนปืนนะครับอุ้ย นี่มัน Uzi แล้วก็มี shotgun แบบปั๊มนะครับแต่เราจะมาใช้เป็น Uzi ดีกว่า มาเราขออนุญาต เพิ่มเลือดแป๊บหนึ่ง โอเคครับ เราเป็นนิกจอมงี่เง่า โอ้ดีขึ้นเยอะ เปิดประตูออกไป
Let's go kill some zombies.
ไปฆ่าพวกซอมบี้กัน โอ้โห
Reloading.
โอ้โหล่อนโดดมาเลย เอาแล้วครับ
Back, guys.
โอ้ยไอพวกชุดปลอดเชื้อ ขนาดชุดปลอดเชื้อมันยังติดเชื้อเลยพวกนี้ ตอนนี้เราอยู่บนถนน พวกนี้อึดเว้ย
Reloading.
มา เสียงข้างหลังโอ้ เอาละครับ อะดรีนาลีน ปรึบ
Reloading.
ผู้ติดเชื้อใส่ชุดป้องกันไฟ ดีเลยแม่งกลายเป็นแบบว่าฆ่ายากกว่าเดิมนะครับ มาทางนี้
Reloading.
มาเติมกระสุน ไปกันต่อ
Reloading.
เปลี่ยนกระสุนกันให้พร้อม รถตำรวจนะครับ ต้องเข้ามาทางนี้ ปึ๊บ มืด
In here.
ปึ๊บปึ๊บเปิดไฟในนี้ มาเร็ว เรียบร้อย เคลียร์ซอมบี้ มา
Reloading.
เราจะไม่ยอมให้ตัวอะไรเฮ้ยนี่มันระเบิดไอ้นี่ดีกว่ามาโอ้โหสบายละเดี๋ยวเราขอ ป่าล่อซอมบี้ข้างนอกก่อน โอเคครับต่อไปก็ ใช้ระเบิดโมโนท็อป เมาเลย
Molotov!
เผาปิดประตูก่อน <laughs> เรียบร้อยครับฉีดอะดรีนาลีน จึ๊บ หน้ามืดตามัวตอนนี้โอ้โห ไหม้กันไปหมดเลย ไอ้พวกนี้มันใส่ชุดป้องกันไฟ
Reloading.
เรียบร้อย เกรียมกันหมด
Must be close.
เก็บ ปึ๊บไปกันต่อ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
Reloading.
ปืนนี้มันกระจายยังไงไม่รู้อ่ะ มาแล้วเหรอ โอเคครับ ไอ้ตัวพ่นพิษ เรียบร้อยจัดการมันไปแล้วเรียบร้อย เสียงซอมบี้โหตอนนี้เรารู้สึกจะออกมาตรงถนนใหญ่ ซอมบี้บุกเมืองนี่แย่จริงอุ้ย น้ำมันแท้งโอ้ซอมบี้ขนาดยักษ์ โอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่าพึ่งดิโอ้โหกระเด็นเลย ชิบหาย ตายแล้วตายแล้ว เอาแล้วครับ มาเอา shotgun มาช่วยเพื่อน อะไรมันตามหลังนักหนา ชักกระสุนก่อน โอ้โหตายแล้วพระเจ้านี่มันตัวบ้าอะไรกันเนี่ย
Reloading. Got a grenade launcher.
เฮ้ย ขอปืน
Somebody wait up. I gotta heal.
นี่มันไอ้นี่นี่หว่า
That fixed me up real good.
ปืนยิงลูกระเบิดนะครับ อุ้ยมี คาตาน่าด้วย โอเค ขอเปลี่ยนมาใช้ปืนเดิมดี กว่า
Grenade launcher here.
ปึ๊บ อันนี้ ก็ได้
Hell yeah, grenade launcher.
<laughs> เจ๋งเป้งปืนยิงไอ้เครื่องยิงลูกระเบิด ปืนนี้ดีนะครับ ยิงทีซอมบี้นี่เป็นชิ้นๆเลย โอเค เดี๋ยว เรา
Over this dumpster.
กระโดดขึ้นมาบนถังขยะนี่ อะไร ตอนนี้เราใช้คาตาน่านะครับ เป็นอาวุธที่โอเคเลย ได้ยินเสียงอะไรอยู่ในนี้ เปิดประตู อัดเข้าไปเลย โอ้โห มันบอกว่ายิงถล่มเข้าไปเลยครับ เอ้ย ชักกี้ แจ็คกี้ โอ้โห โอ้โห เอ้ย เอ้ย เป็นไง โอ้ย hunter hunter ตัวนี้ต้องระวังนะครับ <laughs> ตายท่าสวยมาก เกือบตายแล้วว่ะ
Hey, watch out for
จัดการให้หน่อยเพื่อน
ammo.
โอเค เติมกระสุนเรียบร้อย
Ammo here.
โอเค
Hold up, y'all.
ระวังระวังระวัง มันมาแล้ว มันมาแล้ว
Healing.
ขอใช้ผ้าพันแผลแป๊บหนึ่ง โอ้ย ซอมบี้มาเพียบเลยครับ ต้องอย่า โอเค เพื่อนจัดการเสร็จแล้ว หมดเลยนี่หว่า ไม่มีละ เอาละ M16 M16 น่าจะโอเค
Ninja sword here.
ดาบนินจาอยู่นี่
We got pills here.
ไปกันเถอะ พวกเราสามารถลงไปข้างล่างรถบรรทุกนี้ได้ รู้ละ ตุ๊บ ตุ๊บ เก็บระเบิด เอา
Grabbing puke.
มา ล่อซอมบี้สักหน่อย
Incoming.
ปึ๊บ ดูนะครับ ซอมบี้ที่อยู่ละแวกนี้ มันจะออกมาให้หมด โอ้โห เพียบเลย เป็นการล่อซอมบี้ให้หมดลังนะครับ ข้างหลังก็มา เอ้ย ตกใจหมด นึกว่ามันมาข้างหลัง เฮ้ย โอ้โห ข้างหลัง มึงข้างหลัง ข้างหลัง เพียบเลยข้างหลังอะ
Reloading.
โอ้โห นี่ก็ไม่ย่อย ไม่ใช่ย่อย อะไร โดดไปไหน โอ้ ฮึบ โอ้ย แจ็คกี้ แจ็คกี้ ช่วยด้วย ช่วยด้วย โอ้โห ไปต่อแล้วครับ
Reloading here.
มา เอ้ย สโมเกอร์
Reloading.
ยิงได้ดีมาก ไป
Hey, I'm reloading.
โอ้ เฮ้ย ชิบหาย
Throwing a Molotov.
ชิบหาย ชิบหาย นั่นมันวิทย์นี่หว่า ตัวนี้ต้องค่อยๆย่องนะครับ ปิดไฟฉายแล้วก็อย่าพยายามอย่า โอ้โห แล้วมันอยู่ตรงนี้เลย โคตรน่ากลัวตัวเนี้ย แอบข้างหลัง เอาละครับ ค่อยๆเดิน
Weapons over here.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย โอเค ไป ดีขึ้นแล้ว ขึ้นบันไดครับ
Let's try upstairs.
ไปแล้วครับ ไปแล้วครับ ตัวนี้อันตรายมากนะครับ ตบทีเดียวร่วง โอเค เราสามารถผ่านมันมาได้ มึงไปยืนอะไรตรงนั้นเรา เฮ้ย Charger มึงเข้ามาเร็ว ช่วยด้วย โอ้โห โอ้โห ไอแขนโต ไป
Are those guys fireproof?
อันนี้เครียดเหรอจ๊ะ
Reloading.
ตรงนี้ดูเหมือนจะเป็น
Gun store
ร้านขายปืน ฉันคิดว่าร้านขายปืนอยู่ไม่ไกลจากตรงนี้แล้ว <laughs> อยู่ข้างหน้าเลยเนี่ย เคลียร์ซอมบี้ให้หมดนะครับ
Reloading.
เราสามารถใช้กระสุนได้อย่างเปลืองเลยตอนนี้
Candy store for adults.
โอ้ร้านขนมสำหรับผู้ใหญ่ โอเคครับ เข้ามาเลย โอ้ช้อปปิ้งตามสบายนะครับ น
Everybody grab a weapon.
ี่ ทุกคนมาเอาอาวุธตรงนี้ โอ้โห
We got some laser sights.
สามารถคุยกับเจ้าของร้านขายปืนได้ด้วย นี่ไว้ติดเลเซอร์ แต่ถ้าเราติดเลเซอร์เราไม่เอา shotgun ดีกว่า เราเอาเป็น
I'm not legally allowed to own a gun.
อา ก้านะครับ ฉันไม่มีใบ อนุญาตพกปืนพวกนี้หรอก
Hope everybody's okay with that.
แต่คิดว่าพวกนายคงจะไม่ถือนะ <laughs> โอ้ โห
First aid here.
ขอใช้ยาก่อน
I'm gonna heal.
ตรงนี้มันมีพวก First Aid นะครับ
Ah, better.
ต่อไปก็ใช้ให้ไอ้นี่ด้วย
I should probably save this for me, but...
โอเค จริงๆฉันน่าจะเก็บไว้ใช้เองนะ แต่ก็ช่างมันเถอะ <laughs> ดูมันพูดดิ
Yes.
ใช่เลย เอาละ
First aid kit.
พร้อมแล้ว เราคุยกับเจ้าของร้านปืนกันดีกว่านะครับ ฮัลโหลทุกคน ฉันปิดกั้นทางเข้าออกบนหลังคาและมีสิ่งที่เพียงพอสำหรับการดำรงชีพ แต่ฉันรีบไปหน่อย ดันลืมโคล่าซะงั้น นี่คือข้อเสนอจากฉัน ถ้าพวกแกเอาโคล่ามาให้ฉันสักหน่อยที่ร้านขายอาหารด้านนู้น ฉันจะเปิดทางให้พวกแกเข้าไปในห้างได้
Guns, honestly.
ขอบใจสำหรับอาวุธ แต่ขอแนะนำว่าอย่ามา
Better not.
ยั่วโมโหพวกเราจะดีกว่านะ นี่เราพูด ฉันจะเตรียมโคล่าให้ฉันก่อน แล้วฉันจะช่วยเอง การันตีได้ เลือกพิจารณาดูได้เลย นี่เป็นความใจดีของฉันอย่างหนึ่ง โอ้โห เจ้าของร้าน นี่ครับ มันอยู่ในนี้ โอ้โห เข้าไม่ได้นะครับ ลำคอตอนนี้แห้งมาก คิดอย่างอื่นเป็นไม่ได้ ต้องอะไรเนี่ย ต้องรับข้อเสนอให้กับเหล่าคนขี้เกียจเหล่านี้ โอเค เอาไปซะ ฉันยังไม่จำเป็นต้องใช้ นี่ครับ นี่ก็คือห้าง เราต้องไปเอาโคล่าให้เจ้าของร้านครับ โอ้โห ชิบหายแล้ว ซอมบี้มา เฮ้ย พวกมันมาแล้ว เพราะว่ามันมีสัญญาณการขโมยของร้านนะครับ โอ้
Got his cola. Let's go.
เฮ้ยฉันได้โคล่ามาแล้วไปช่วยคุ้มครองหน่อย โอ้โห เพียบเลยเพียบเลยโยนไปก่อน โอ้ย Smoker ช่วยด้วย เอาละ ต้องช่วยตัวเองแล้วตอนนี้ อะไรอีก โอเคไป ต่อ
We got it. Let's go.
ไปต่อ แจ็คกี้มาอีกแจ็คกี้มาอีกโอ้ โอ้โหโอ้โห เอ้ยช่วยด้วย แม่งโอ้โห เยอะเหลือเกิน
Got the cola.
โอเคได้โคล่าแล้ว ออกมาข้างนอก โอ้โห ต้องรีบเอาไปให้เจ้าของร้านครับตอนนี้ โอเคเราวิ่งมาทิ้งเพื่อนครับ ระวังระวังระวัง ข้างบนข้างบนส่งโค้กให้เจ้าของร้านปืน โอ้โหทางยาวเหลือเกิน ไม่น่ายากครับใกล้ถึงแล้ว
Reloading!
ส่งโค้กให้เจ้าของ ส่งโค้กให้มวยไม่ใช่ละเอาละเอาไปเลย เอาโคล่าใส่ไว้ในช่อง ต่อไปมันก็เรียบร้อยครับ โอ้โห
That is how you clear a
นั่นแหละวิธีเปิดทางให้โล่งละ เจ้าของร้านเปิดทางให้เราเรียบร้อยนะครับ ขอให้โชคดีพวกนาย โอ้ย เจ้าของร้านปืนนี่แบบ เก็บตัวนะครับไม่ยอมออกมาเลย
Reloading.
ระวัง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  hunter ตึบตึบ โอ้โอ้โอ้ปึ๊บปึ๊บ ปืนนี้แรงมากนะครับ โอ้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  เอ้ยค่อยๆยิงดีกว่า
Gotta reload.
มาเลย เพื่อนมาเร็วๆ
Oh, yeah.
โอ้โหโอเย่ <laughs> ใครอีกแล้วเนี่ยไอตัวร้องไห้อีกแล้ว one shot one kill ครับ
Great, we're heading the right way to the mall.
ตึบ Boomer เหรอ เฮ้ยโอ้โหเกือบโดนยิงโดนไอตัวนั้น
Reloading.
ตัวนั้นโหดมากนะครับไม่จำเป็นอย่าไปยุ่ง จุดหมายเราคือเอาชีวิตรอด โอ้ยช่วยด้วยโอ้โห เอ้ย
Reloading.
มาแล้วมันแห่มาแล้ว แคปเปิลนั่นแหละนั่นคือห้างใช่ไหม อีอย่ายุ่ง โอเค โอ้ ซอมบี้แม่งยุ่งตลอดเลย
Reloading.
เฮ้ยเข้ามาใน safe house safe room เร็วๆโอ้โหผู้หญิงอยู่นู่น
Well, we made it. Let's hope there's still somebody here.
เอาละเราทำได้ แล้วหวังว่ายังมีคนรอดชีวิตอยู่ในนี้นะ
Reloading!
เปลี่ยนกระสุนอยู่ มาดิเร็วๆ
And that is how you do it.
เรียบร้อย ให้มันได้แบบนั้นสิ โอ้โหมืดเลยในนี้
All right, so it's a bit quiet.
เอาละดูเหมือนที่นี่จะเงียบไป หมด
I still say we should check it out.
พวกเรายังคงพูดมากเราไปสำรวจ
Anybody sees a men's store, let me know.
กันเถอะ
I got blood on my suit.
ถ้าใครเห็นแผนกเสื้อผ้าผู้ชายบอกฉันด้วยล่ะเพราะว่าเสื้อฉันอะไรสักอย่าง <laughs> โอเค
Yes.
Now I'm feeling right.
ตอนนี้ก็ โอ้โห20 กว่านาทีแล้วไงสำหรับ part นี้ก็คงต้องขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวมาต่อ part หน้าให้โอเคสำหรับใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดติดตาม Subscribe นะครับ แล้วก็กดไลค์กดแชร์กันด้วยก็ได้โอเคตอนนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับโอ้โหพวกนี้ยิงมันเลยโอเคครับสวัสดีครับผม